สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติของวันที่สี่นะครับสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับสำหรับฮานอยปกตินี้ก็จะมีให้ชมทุกวันทุกวันนะครับออกเวลาออกเวลา หกโมงเย็นนะครับหกโมงเย็นถึงหกโมงครึ่งของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับอ่ามาชมกันเลยว่าเมื่อวานนี้ออกอะไรบ้างนะครับอืมออกอะไร อะไรเมื่อวานนี้ อืม เมื่อวานนี้ฮานอยปกติออกเลขเบิ้ลนะเมื่อวานนี้เลขเบิ้ลหลายชุดนะ อืมเจ็ดสามสามเบิ้ลแล้วก็แปดแปดแล้วก็ สี่หกหกสี่ออกสองครั้งเลยเมื่อวานนี้นะ เจ็ดห้าอ่าเลขเดียวกันเลยในวงสาคนาญาติเดียวกันเลยในเมื่อวานนี้ทั้งวันนะเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ออกสองแปดแปดหกสี่นะครับ เข้าไหมเมื่อวานนี้สองแปดแปดหกสี่มันก็ยากอยู่นะเลขเบิ้ลนี่ สองแปดแปดหกสี่มาตัวรองนะครับให้สองสามสี่ไปเน้นที่สองกับสามมาสี่เมื่อวานนี้มาหกสี่นะเมื่อวานนี้ให้ระมัดระวังตัวรองด้วยนะครับพิจารณาดูด้วยนะครับส่วนมากเน้นทางนี้มันจะไปทางนี้เน้นทางนี้มันจะไปทางนี้ประมาณนี้แหละอ่าก็ขอให้ระมัดระวังด้วยครับรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับอ่ะเราก็มาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรเพิ่มเติมมั่งนะครับ สี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกฮานอยปกตินะครับเด่นศูนย์ หนึ่ง สองนะครับเน้นที่ศูนย์กับหนึ่งฟันธงที่หนึ่งนะหนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด หนึ่งนะครับศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์นะครับเหล่านี้นะอ่ามาดูใกล้ๆกันหน่อยนะครับดูใกล้ๆกันหน่อยนะครับ นะครับศูนย์กับหนึ่งนะครับเน้นที่หนึ่งนะฟันธงที่หนึ่งนะครับศูนย์คือรองนะครับ สี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่ห้าห้าหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดสามนี้นะครับ อ่าเด่นที่สุดก็คงจะเป็นอย่างนี้แหละหนึ่งห้าศูนย์ห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดนะครับราวๆนี้นะ อ่ารูดวิ่งเลยก็ได้นะครับรูดหนึ่งนะครับรูดหนึ่งวิ่งหนึ่งเลยก็ได้ตามนี้นะครับตามนี้นะครับหรือใครเห็นต่างชอบสองก็จัดไปนะครับ ฮานอยปกตินะครับออกทุกวันทุกวันหกโมงเย็นถึงหกโมงครึ่งนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับสวัสดีครับ